แต่เขาตอบไม่ได้อย่างหนึ่ง เขาบอกว่า ขบวนการเนี่ย แบ่งคนป่วยออกเป็นสองกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งตายไปแล้วปรากฏว่าได้รับ good trip อีกพวกหนึ่ง bad trip good trip ก็คือเข้าไปในโลกของความสว่างมีความสุข ไปแล้วไม่อยากกลับ เวลาปั๊มหัวใจฟื้นขึ้นมาบอกเอาฉันกลับมาทำไม อีกพวกหนึ่ง bad trip ไปแล้วโอ้โหที่นี่มันทรมานมันมีแต่ความทุกข์ มีแต่ความร้อนมีแต่เสียงโอดครวญ ดีใจที่หลุดออกมาได้ แกพบว่าคนที่เป็นคนดีเนี่ยจำนวนมากเลยได้ bad trip ส่วนคนที่เป็นคนไม่ดีหลายคน เป็นขี้เมาเป็นหัวขโมยได้ good trip ก็ตอบไม่ได้ แต่สิ่งหนึ่งที่เขาพบก็คือว่าหลังจากกระบวนการนี้แล้วเนี่ย ตายแล้วฟื้นเนี่ยคนที่ตายแล้วฟื้นทุกคนเนี่ย ใช้ชีวิตตัวเองอย่างมีคุณค่า คนที่ไม่เคยสนใจศาสนาหันมาสนใจศาสนาคนที่ไม่เคยทำงานให้สังคมหันมาสนใจทำงานในสังคมคนที่ไม่เคยสนใจที่จะใฝ่ หาความรู้ตั้งใจหาความรู้ร่ำเรียนเป็นพิเศษ เป็นอันที่การเป็นการเปลี่ยน เปลี่ยนชีวิตของคนนั่นคือ near death experience อีกอันคือ Lazarus syndrome Lazarus syndrome นี่คือคือการที่ใกล้ตายเหมือนจะตายแล้วฟื้น ใกล้จะตายแล้วฟื้น นะครับบางคนปะงาบปะงาบปะงาบ โดยเฉพาะเกิดกับคนไข้เด็ก Lazarus นี่เป็นชื่อหนึ่งในคัมภีร์ไบเบิลนะครับ พระเยซูทำให้ฟื้นขึ้นมาเพราะงั้นคนนี้ ตายแล้วฟื้นก็เลยกลายเป็นศัพท์ทางด้านทางด้าน การดูแลผู้ป่วย ปรากฏว่าพ่อแม่ที่ดูแลคนไข้เนี่ย ลูกตัวเองนะครับตายแล้วก็ นึกว่าจะตายไม่ตายฟื้นนึกว่าจะตายไม่ตายฟื้น พอได้ข่าวว่าลูกฟื้นมาอีกทีหนึ่ง น้ำตาร่วงเลย แทนที่ว่าจะดีใจ น้ำตาร่วง เพราะว่ามันเกิด มีความรู้สึกว่ามีการเรียนรู้แบบ ตรงกันข้ามกับที่ควรจะเป็น อันนี้ก็เป็นปรากฏการณ์หลายอย่าง ความตายเป็นสิ่งที่แน่นอนอย่างทุกคนต้องเจอ แต่มันมาเมื่อไหร่นะครับ แพทย์บางทีบอกได้ยาก เราอาจจะคาดคะเนได้นะครับจากประสบการณ์ของแพทย์ แต่ส่วนใหญ่แล้วเราบอกไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับว่าเป็นยังไง การบอกความจริงกับผู้ป่วย นี่เป็นเรื่องใหญ่เรื่องหนึ่งนะครับว่าคุณจะบอกไหม ในที่นี้ถ้าคุณเป็นมะเร็งคุณไปหาหมออยากใครบ้างอยากให้หมอบอกความจริงกับคุณตรงไปตรงมาไม่มีการปิดยกมือครับ ใครที่บอกที่เชื่อว่าตัวเองรับไม่ได้ ยกมือครับ รู้ตัวว่ารับไม่ได้เลยโอเคมีฮะ ใครที่ สมมติว่า แม่เราเป็นมะเร็ง เราพาไปหาหมอ ให้หมอบอกความจริงโดยตรงกับแม่เราหรือบอกเราใครบอกบอกเรายกมือ โอเค โอเค ลูกสาวเป็นมะเร็ง นะครับลูกสาวเป็นมะเร็ง ไปหาหมอ ให้หมอบอกเราหรือบอกลูกสาวเรา บอกเรา แล้ว ถ้าสามีเป็นมะเร็ง <laughs> มีอยู่ครั้งหนึ่งครับตอนนั้นผมยังบวชอยู่ ขึ้นไปที่ศาลาวัดนะฮะผมถามประโยคนี้เนี่ย พอถามว่าสามีเป็นมะเร็งให้บอกใครไหม ตอบเป็นเสียงเดียวกันเลยครับว่า ทุกวันก็แช่งให้มันตายอยู่แล้ว จะไม่ยั้งมือเลย อันนั้นผมถามกับ จำนวน sample size ที่ เป็นผู้ปฏิบัติธรรมเป็น รักษาศีลแปดที่ศาลาวัดนะฮะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นสตรีที่ ยกเว้นไม่ใช่กลุ่มตัวแทนของประชากรหญิงไทยทั้งประเทศ แต่ผมคิดว่ามีปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่งในครอบครัวไทยปัจจุบัน การสัมผัสร่างกายของผู้ป่วยหนัก ด้วยความเอ็นดู ความเอ็นอกเอ็นใจสร้างความอบอุ่น แต่ก่อนสัมผัสนั้นคุณต้องขออนุญาตก่อน เสมอ ทุกครั้งที่เราสัมผัสทุกครั้งที่จะเข้าไปคุยขอโทษนะ ขออนุญาตนะ ห้ามทำโดยพลการ เอาใจเขามาใส่ใจเรา ตลอด อัตตานังอุปมังกเร นะครับ ในห้องผู้ป่วยดูแลไข้นั้นบางทีเขาจะมีครีมให้นวดมือนวดเท้านะครับการนวดการสัมผัสของญาติเนี่ยจะช่วยครับ เพราะฉะนั้นเป็นสิ่งที่การคุยกับญาติเป็นสิ่งที่ดี ความแตกแยกในครอบครัวถ้าญาติทะเลาะกันทำไง ถ้าเราเป็นผู้ไปดูแลไข้ บอกว่าคุณทะเลาะกันเรื่องคุณฉันมาดูแลคนป่วย ไม่ได้ครับ ถ้าญาติทะเลาะกันนะครับเราต้องกระโจนเข้าเป็น ผู้แทนของผู้ป่วย ปกป้องผู้ป่วยทันทีเลย บอกว่าคุณพูดอย่างนี้ทำให้ผู้ป่วยไม่สบายใจนะ เราต้องปกป้องผู้ป่วย ไม่ใช่ปกป้องญาติ คนใดคนหนึ่งนะครับ แล้วพยายามทำให้การเจ็บป่วยนั้น ทำให้ความสมานฉันท์กลับคืนขึ้นมา พอเห็นกับความสุขของผู้ป่วย การให้กำลังใจความหวัง เป็นสิ่งจำเป็นนะครับ แม้กระทั่งจะมืดมิดแค่ไหนให้มีความหวังไว้ก่อน เสมอ คุณไม่รู้จะพูดอะไรก็บอกว่าอย่าเพิ่งหมดหวัง เราจะอยู่เป็นเพื่อน จนกระทั่งจนผ่านประสบการณ์ต่างๆไปด้วยกัน เราลงเรือลำเดียวกัน ไป ทีละขั้นทีละขั้น งั้นการดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายหรือผู้ป่วยหนักบาสุดท้ายเนี่ย เป็นเรื่องที่ แพทย์พยาบาล ดูแบบ intensive นะครับดูแบบใกล้ชิด ลงเรือแบบลำเดียวกันไปด้วยกัน เป็นเพื่อนกันไม่ทิ้งกัน ในขณะที่แพทย์เดินออกจากห้องไปแล้วพยาบาลเดินออกจากห้องไปแล้ว แต่ กัลยาณมิตรอยู่ เป็นเพื่อนเขาตลอด เพื่อความหวังและกำลังใจ พระมาเยี่ยมขึ้นอยู่กับพระนะครับเลือกพระให้เป็นด้วยนะครับ ธรรมโอสถ มีหลักฐานยืนยันว่าความเชื่อในศาสนาทำให้ อาการป่วยดีขึ้น และทำให้การเยียวยา หลังการเสียชีวิตดีขึ้นเพราะงั้น ควรเรียนรู้การทำสมาธิในการอบรมครั้งนี้ผมเน้นหนักเรื่องการฝึกสมาธิเพื่อที่จะนำไปใช้กับตัวท่านเองและก็ คนอื่น การสอนวิธีการตายถูกต้องตามคติพุทธก็คือ ขึ้นอยู่กับปัญญา ของญาติ ให้เขาคุยก่อนว่าเขาเป็นยังไงนะครับ แล้วสำคัญคือไม่ต้องกลัวตาย นะครับ ถ้าเขามีประสบการณ์ทางจิตวิญญาณแล้วเนี่ยเขาจะไม่กลัวตายเลย ผมเคยสอนคนให้ทำสมาธิ ทำได้ระดับลึก พอได้ทำได้ระดับลึกเนี่ยเขาจะเห็นวิชั่น ว่าตายแล้วเขาจะไปไหน แล้วก็จะพูดถึงความตายเหมือนเด็กที่จะพูดถึงว่าเขาจะไปเที่ยวสวนสนุก เพราะฉะนั้น ถ้าเขาทำได้สมาธิระดับลึกเขาจะไม่กลัว เพราะเขารู้ว่าตายแล้วจะไปไหน แล้วคนที่ตายมาแล้วตายแล้วฟื้นทุกคนไม่มีใครกลัวตายอีกเลย